อ่าสวัสดีครับ แฟน Lord of the Rings Online นี้เราก็มาลง Dragon นะ ทีหนึ่ง Dragon ก็โหดอยู่เหมือนกันนะ โหดอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าลงกับคนอื่นอ่ะจะโหดเพราะว่าเขาเล่นไม่เขาแบบไม่ค่อยรวมกลุ่มนะ มันจะลำบากครับ มันจะลำบากที่ว่า คนมักจะ เล่นไม่เข้าขากันนั่นแหละ ความจริงมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ารู้ตำแหน่งการยืนนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่รู้เท่าไหร่ ด้านนี้ก็ ด้านนี้มันต้องมีพวกกันไฟหน่อย สำหรับ tier สองอะไรเงี้ยแต่อันนี้ tier หนึ่งไม่ไม่เป็นไร tier หนึ่งก็ ชิวๆไป ง่ายๆไป tier หนึ่ง ตายเลย เออ เวทเซกโอเค เมื่อกี้เป็นแค่ตัวเฝ้าประตูกันนะไม่มีอะไรครับไม่ใช่บอส เมื่อกี้เป็น skill แบบ skill ดึงนะดึงให้แบบระยะไกลอันนี้ก็เป็น skill แบบ overtime overtime ไปอันหนึ่งครับ นี่ overtime ไป ส่วนนี้จะเป็น skill heal heal หมู่แล้วก็ ดึงความเกลียดชังมาที่เราด้วยนะ skill นี้ เป็น skill ที่ดีแต่เปิดด้วย skill นี้ดีกว่าไกล ทีนี้มันไกลดีครับเอาไว้เปิด แล้วก็ตามด้วยอันนี้ แต่ต้องรีบกดนะ skill เนี้ยเพราะว่าถ้ากดช้าไอ้พวก ดี พี เอส มันจะยิง มันยิงแล้วมันจะหันไปก่อนที่เราจะสามารถกด skill นั้นทัน monster มันจะวิ่งไปก่อน แล้วกดทันแล้วก็มันก็ไม่หลุดละ มีท่าอะไรวะ มีมุกออก เดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงนั่นมา ดึงไอ้หมอนั่น ดึงไอ้หมอนั่นมาปึ๊บ คือพวกนี้มันพยายามวิ่งมาตรงเนี้ยซึ่งตำแหน่งเนี้ยความจริงมันไม่ดีหรือเปล่า พอมายืนตรงเนี้ยบางทีมันจะเกิดอุบัติเหตุแบบคนไปยิงโดนในกลุ่มนั้นไง แล้วมันก็จะมาทีเดียวสิบตัว เออนั่นแหละ มันจะเป็นอย่างนั้นครับเราถึงไม่มายืนตรงนี้ไง <laughs> ยังเราจะไปดึงอันนั้นเพิ่ม เนี่ยมันจะ debuff เราเรื่อยๆเลยนะ ต้องคอยแก้ดีๆ มาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวที่เช็ค <coughs> เดี๋ยวตอนเข้าไปอ่ะมันจะ debuff เรา สามชั้นนะ แต่เราแก้ได้แค่ชั้นเดียว เดี๋ยวเราก็ต้องคอย คอยแก้มังกรไว้ เนี่ยมันจะใช้ท่าเนี่ย <coughs> เราต้องคอยแก้ท่านั้นให้ดีๆ ท่าอื่นปล่อยไป ไม่สนใจครับเอาท่านั้นอ่ะอย่าให้มันออก อันนี้ปล่อยเลย ไม่ต้องไม่ต้องไปไปสกัด แต่ท่านี้ไม่ให้ไม่ให้ออก เฮ้ยเฮ้ย ของเราก็ต้องคอยอยู่กับบอสตลอดเวลา เป็นที่บอสอย่างเดียว ท่านี้ไม่ให้ออก อันนี้ให้ออกได้ปล่อยไป <laughs> ปล่อยปล่อยผ่าน บางท่าให้บางท่าไม่ให้ ท่านี้ไม่ได้ วิแหลก เดี๋ยวล็อก skill ไว้ก่อน แก้ อันนี้ไม่ได้ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ผ่าน ไม่ให้ผ่านด้วยท่านั้นน่ะ ทางนี้ก็ไป ตามสบาย ทางนี้ไม่ให้ ตามสบายเลย โอเคครับ มาใช้ skill อะไรไม่รู้นะ อันนี้ไม่ให้ผ่าน อืมจบละ ใช้เวลาเจ็ดนาที เก้าวินาที เจ็ดนาทีคุยนิดนึง เอ่อนี่ มอรัน มอรันหรือเปล่า ได้เลยครับ ไหล อีเวท ก็ เป็น รีเซ็ต โอเคนี่จบแล้วนะก็คือประมาณนี้แหละประมาณเจ็ดนาทีแปดนาทีครับ ทีมนี้ถือว่าเร็วดีนะ เร็วดีเร็วดี